ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของงานแล้วก็พลังงานกันต่อนะคะ ก่อนที่จะได้ทำโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอพูดถึงเนื้อหารีวิวเนื้อหาเนื้อหาอีกนิดหน่อยนะคะอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูเรื่องของงานก่อนนะคะ งานหรือ work นะคะ ซึ่งงานเนาะเราสามารถหาได้จากเวกเตอร์ของแรงนะคะ จากนิยามของมันก็คือแรงคูณกับการกระจัดนะคะ ซึ่งการคูณแบบนี้เราจะเรียกว่า dot product นะคะ ซึ่งสามารถเอามาเขียนเป็นสมการได้ว่างานเท่ากับ F delta x cos theta นะคะ โดยที่มุม theta คือมุมระหว่างเวกเตอร์ของแรงและมุมระหว่างเวกเตอร์การกระจัดนะคะ ฉะนั้นนะคะตัวอย่างนะตัวอย่างเช่นนะคะ เราต้องการหางานของแรง F นะคะ โดยที่มีทิศการกระจัดไปทางขวาแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถหาได้จาก F คูณ delta x แล้วก็ cos มุม theta นะคะแล้วก็สูตรนี้นะคะจะใช้กับแรงที่คงตัวนะคะ ส่วนแรงที่ไม่คงตัวนะคะ เราสามารถหาได้จากแรงเฉลี่ยเนาะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถหาได้จากกราฟเนาะ หาได้จากพื้นที่ของพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ของแรงกับระยะทางก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำในโจทย์กันเนาะ อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวให้มาดูโจทย์ปัญหานะคะ เปิดมาหน้า หกสิบสาม เลยนะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อแรกถามว่างานในการเคลื่อนมวล M จาก A ไป C ดังรูปมีค่าเท่าใดนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะเขียน free body diagram เนาะ ที่กระทำกับมวล M ก้อนนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากจะต้องมีน้ำหนักนะคะ ก็คือ เอ็ม จี นะคะ แล้วก็แรงที่ใช้ในการดึงขึ้นไป อ่ะ สมมุติเราให้เป็นแรง F นะคะ เราให้เป็นแรง F เนาะ และ เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี สามารถแตกเวกเตอร์ตามแนวการเคลื่อนที่นะคะ แตกออกมาได้สองทางนะคะ พบว่ามุมนี้นะคะ คือมุมเซตาเนาะ อันนี้ในเชิงเลขาคณิตนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปวิเคราะห์ดูนะว่าทำไมมุมนี้จึงเป็นมุมเซตานะคะ และถ้าเราแตก เอ็ม จี ให้เป็นไปตามทิศการเคลื่อนที่นะคะตามแนวการเคลื่อนที่ เราจะได้ เอ็ม จี ออกมาตรงนี้ว่ามันคือ เอ็ม จี ไซน์เซตานะคะ และแน่นอนว่าลักษณะการเคลื่อนที่นี้นะคะ เราสามารถบอกได้ว่าแรง F นะคะ จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ไซน์เซตาเนาะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากซิกมา F เป็นศูนย์นะคะ เนื่องจากซิกมา F เป็นศูนย์อ่ะ ฉะนั้นนะคะ เราสามารถหางานได้แล้วนะคะ ฉะนั้นงานนะคะ หาได้จาก F คูณกับ delta x cos เซตานะคะ เนื่องจากว่า delta x ของเราเคลื่อนจาก A ไป C นะคะ ครูจะให้ระยะนี้คือระยะ เอ ซี เลยเนาะ ระยะ เอ ซี delta x ของเรามีทีนี้นะคะ มีระยะทางมีขนาดเป็น เอ ซี นะคะอ่ะฉะนั้นเราก็จะได้แรง F เท่ากับ mg sin เซตานะคะ แล้วก็คูณกับ เอ ซี เนาะ โดยที่มุมเซตานะคะ ที่กระทำระหว่าง F กับ delta x นะคะ คือมุมศูนย์องศา เพราะว่ามันขนานกันนะคะ ฉะนั้นเราจะได้ว่ามันคือ cos ศูนย์องศา cos ศูนย์องศามีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ mg sin เซตานะคะ แล้วก็คูณด้วย เอ ซี นั่นเองนะคะ อันนี้คือคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองบ้างนะคะ ข้อที่สองโจทย์บอกว่า จงหางานที่ใช้ในการลากกระสอบข้าวสารนะคะ โดยที่มีมวลเท่ากับ อ่า เขียนเลยนะคะ มวลคือ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ ไปบนพื้นราบเป็นระยะทาง โอเคนะคะ ให้เป็น เดลต้า x นะคะ ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นกับกระสอบข้าวสาร มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือมิวนะคะ ฉะนั้นถ้านักเรียนวาดรูปนะคะ เราจะได้ว่าสมมุตินี่คือกระสอบข้าวสารนะคะ ทำการดึงนะคะด้วยแรงแรงหนึ่งแรง F นะคะ แล้วพบว่าดึงดึงไปด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ แสดงว่ามันก็จะตรงกับกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะคะ ก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์เนาะ และพื้นนี้นะคะ เป็นพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ ฉะนั้นต้องมีแรงเสียดทานนะคะ ฉะนั้นแรงเสียดทานคือแรง F เล็ก เราก็จะได้ว่า F ใหญ่มีค่าเท่ากับ F เล็กนะคะ F ใหญ่เท่าไหร่ อ่ะ F เล็กเท่าไหร่ F เล็กคือแรงเสียดทานหรือ mu n นะคะ ถามว่าแล้ว n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ก็ n คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะคะ ส่วนมวลของเรามีน้ำหนักก็คือ mg เราก็จะได้ว่าซิกมา fy อ่ะเป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้น n จึงเท่ากับ mg เนาะ ตรงนี้เรื่องนี้ครูขอไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้น n ของเราแทนค่าเข้าไปก็จะได้ F นะคะ มีค่าเท่ากับ mu คูณด้วย mg นะคะ และเนื่องจากเราต้องการหางาน งานหาได้จาก F delta x นะคะ cos cos อะไร cos มุมอะไรก็มามาดูนะคะ เขาต้องการให้เราหางานในการลากกระสอบ ฉะนั้นมันคือการหางานของแรง F เนาะ ซึ่งแรง F กับ เดลต้า x นะคะทำมุมขนานกัน ฉะนั้น cos ในที่นี้จึงเป็นมุม ศูนย์ องศานะคะศูนย์ cos ศูนย์ องศามีค่าเท่ากับ หนึ่งอ่ะดังนั้นเราจะได้งานเท่ากับ F ก็คือ มิว mg ถูกไหมคะอ่ะฉะนั้นมันคือ มิว mg นะคะ แล้วก็คูณด้วย เดลต้า x ทีนี้ก็แทนค่านะคะ มิวคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ m คือ หนึ่งร้อย กิโลกรัมอ่ะขอขอใช้ g เป็น สิบ แล้วกันเนาะจะได้คิดเลขง่ายขึ้นนะคะอ่ะฉะนั้น g คือ สิบ นะคะ แล้วก็ เดลต้า x คือ สิบห้า เมตร สิบห้า เมตรนะคะ สิบห้าจุดศูนย์ เมตร ดังนั้นเราจะได้งานในการใช้ลากกระสอบนี้นะคะ เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ จูลนั่นเองนะคะอ่ะนี่ข้อสอง ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามยังเป็นเรื่องของเอ่องานของแรงคงตัวนะคะ บอกว่าแรงคงตัว ห้า นิวตันนะคะ กระทำต่อเนื่องกับวัตถุที่มีมวลอ่ะแรงคงตัว ห้า นิวตันนะคะ กระทำกับวัตถุที่มีมวล สอง กิโลกรัม ที่อยู่นิ่งบนพื้นราบนะคะกอไก่อ่ะกอไก่นะคะ จงหางานที่ทำในเวลา สอง วินาทีแรก โอเค ก่อนอื่นตอนนี้เรายังไม่ทราบ เดลต้า x นะคะ เราทราบเวลาเนาะ เดลต้า t เราทราบ t นะคะ แต่เรายังไม่ทราบ เดลต้า x ฉะนั้นหา เดลต้า x ออกมาก่อนนะคะ ฉะนั้นเราจะหา เดลต้า x ได้จากสูตร เดลต้า x เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ ut ขออภัยค่ะ u ut นะคะ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะคะ โอเค อ่ะ ฉะนั้นนะคะเรายังไม่ทราบ a เนาะ แต่ว่า a นะคะ เราทราบได้โดยการใช้กฎของนิวตันก็คือ ซิกมา f เท่ากับ ma นะคะ ซิกมา f เท่ากับ ma และพบว่า f ที่กระทำกับกับวัตถุนะคะ ก็คือ F เนาะ ห้า นิวตันนะคะ ฉะนั้นก็มีค่าเท่ากับ ma และ a จะเท่ากับ F ส่วน m นะคะ F คือ ห้า นะคะ m คือ สอง ฉะนั้นมันคือ ห้าส่วนสอง นะคะ หรือ สองจุดห้า นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวแทนค่าเลย ดังนั้นนะคะ เดลต้า x เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตอนแรกมันอยู่นิ่ง แสดงว่า u เป็น ศูนย์ นะคะ บวก หนึ่งส่วนสอง a ของเราคือ ห้าส่วนสอง นะคะ แล้วก็คูณ t คือ สอง วินาที ยกกำลังสอง อ่ะ จะได้เท่ากับ สอง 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 สี่ นะคะ สอง สอง สี่ ฉะนั้นเราจะได้ เดลต้า x คือ ห้าจุดศูนย์ เมตรนะคะ และเราจะหางาน W เท่ากับ F คูณ เดลต้า x นะคะ ได้ออกมาเท่ากับ อ่ะ cos cos ศูนย์องศาเนาะ เราไม่เขียนนะคะ F คือ ห้า นิวตันนะคะ แล้วก็ เดลต้า x คือ ห้า เมตรนะคะ ฉะนั้นเราจะได้งานออกมาคือ ยี่สิบห้า จูลนั่นเองนะคะ นี่คือข้อกอไก่ อ่ะนี่ข้อกอไก่ ส่วนข้อขอไข่อ่ะข้อขอไข่นะคะ ให้หางานของแรงที่ทำในระหว่างวินาทีที่เก้านะคะ แล้วก็วินาทีที่สิบ โอเค ฉะนั้นเราจะต้องหาตำแหน่งเนาะที่ณจุดที่เก้า ณวินาทีที่เก้าก่อน แล้วก็หาตำแหน่งณวินาทีที่สิบนะคะ แล้วเอามาหา delta x นะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากทราบ delta x ในช่วงวินาทีที่เก้าถึงสิบ ก็จะเอาวินาทีที่สิบนะคะ ลบด้วยตำแหน่งที่วินาทีที่เก้า อ่ะ ฉะนั้นให้ x สิบ แทนด้วยตำแหน่งของวินาทีที่สิบ x เก้า แทนด้วยตำแหน่งของวินาทีที่เก้า เราจะหาตำแหน่งของวินาทีที่เก้าก่อนนะคะ อ่ะ x เก้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ x เก้า ก็คือ x เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ถูกไหมคะ ซึ่งแรงที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เกิดความเร่งคงที่ ฉะนั้นความเร่งของเราเท่าเดิมก็คือตัวนี้นะคะ ห้าส่วนสอง เนาะ ช่วงเวลาก็ผ่านไป เก้า วินาทีนะคะ u เริ่มที่ศูนย์ ฉะนั้น u เป็นศูนย์ อ่ะ เริ่มที่อยู่นิ่ง ฉะนั้น u เป็นศูนย์ อ่ะ ฉะนั้นแทนค่านะคะ u ของเราจะเป็นศูนย์ แล้วก็จะได้ว่ามันคือหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณด้วยห้าส่วนสองคือ a เนาะ แล้วก็คูณด้วยเก้ายกกำลังสอง นะคะ ฉะนั้นเราจะได้ x ที่เก้าออกมานะคะ ได้เท่ากับ ห้าส่วนสี่เนาะ ห้าส่วนสี่ อ่ะ ขอ ขอ ขอติดตัวเลขไว้ก่อน เศษส่วนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คูณด้วย เก้า เก้า คือ แปดสิบเอ็ด อ่ะ ติดไว้ก่อนนะคะ อันนี้หน่วยเมตร กับอีกอันนึงนะคะ คือการกระจัดที่วินาทีที่สิบนะคะ เราก็จะได้ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจาก t เนาะ t เท่ากับเก้าให้เป็น t เท่ากับสิบ u เป็นศูนย์นะคะ ฉะนั้นแทนค่าจะได้หนึ่งส่วนสอง a คือห้าส่วนสองนะคะ t คือสิบยกกำลังสอง อ่ะ ได้ออกมาคือห้าส่วนสี่แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อย อ่ะ ติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาจับมาลบกันง่ายๆ ฉะนั้นเราจะได้ delta x นะคะ เท่ากับเอาห้าส่วนสี่นะคะ คูณหนึ่งร้อยลบกับห้าส่วนสี่ คูณกับแปดสิบเอ็ด เนาะ อ่ะ ฉะนั้นดึงตัวร่วมออกมานะคะ มันคือห้าส่วนสี่แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยลบแปดสิบเอ็ดนะคะ แอบเขียนไม่พอขยับนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ ฉะนั้นได้เท่ากับ หนึ่งร้อยลบแปดสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็คูณด้วยห้าส่วนสี่เนาะ คิดเลขออกมานะคะ มันจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า เมตรนะคะ อันนี้คือ delta x นะคะ และเราจะเอามาหางานนะคะ อ่ะ หาได้จาก W เท่ากับ F delta x นะคะ F คือ ห้า นิวตันเนาะ delta x คือ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะคะ ฉะนั้นเราจะได้งานเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุด เจ็ดห้า จูล อันนี้คือข้อ ข้อที่สามนะคะ มีสองข้อย่อย โอเค อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมาดู อ่า ข้อที่สี่นะคะ เป็นการหางานเหมือนกันเนาะ เป็นการหางานเหมือนกันนะคะ ข้อนี้นะคะ เอ่อ มีจุด A B C นะคะ เป็นตำแหน่งใดๆนะคะ ที่อยู่บนพื้นระดับตามรูปนะคะ โดยพบว่า A B เนี่ยนะคะ มีความยาวเท่ากับ สิบสอง เมตร B ไปถึง C ยาวเท่ากับ เก้า เมตรนะคะ แล้วก็มุมระหว่าง A B C ตรงนี้เป็นมุมมุมฉากหรือมุม เก้าสิบ องศานะคะ ฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ โดยโจทย์บอกว่าในการลากวัตถุก้อนหนึ่งไป อ่า จากแนวตรงนะคะ จาก A ไป C จะต้องใช้แรง F อ่ะ เราแอบเขียนแรงไว้นิดนึงนะคะ จะต้องใช้แรง F เนาะ เท่าใดนะคะ แสดงว่าเราต้องหาแรง F นี้นะคะ งานของแรงนั้นจึงจะเท่ากับงานของแรงขนาด ยี่สิบ นิวตัน ในการลากวัตถุ อ่ะ มีการลากแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ จาก A ไป C นะคะ งานนี้คือ ยี่สิบ นิวตันเนาะ แล้วก็จาก B ไป C นะคะ โดยแรงจะมีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ อ่ะ แสดงว่า จะ อ่า โจทย์กำลังบอกเราว่า ถ้าแรงมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ แสดงว่า cos เซตาเป็นมุมศูนย์องศา นะคะ ฉะนั้นเราก็สามารถหางานได้จาก F คูณ เดลต้า x ได้เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะหาว่างาน งานที่ ที่ ที่ใช้แรงเนี่ย งาน งานที่ใช้แรง ยี่สิบ นิวตันเนี่ย ลากจาก A ไป B แล้ว B ไป C เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ก่อนนะคะ อ่ะ ฉะนั้นนะคะ แทนค่าเนาะ ก็จะได้ว่างาน W นะคะ ใช้ เท่ากับแรงก็คือ อันแรกช่วงแรกก่อนจาก A ไป B นะคะ ก็คือ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็คูณด้วย สิบสอง เมตร เนาะ กับอีกแรงหนึ่ง กับอีกงานหนึ่งก็บวกนะคะ อ่า ยี่สิบ แล้วก็จาก B ไป C ก็คือ เก้า เมตรนะคะ ฉะนั้นคิดเลขออกมาเนาะ จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ จูล อ่ะ ติดไว้ก่อนนะคะ ถัดมาเราต้องการหาแรงที่ลากจาก A ไป C เลยนะคะ คำถามคือ เอ ซี ยาวเท่าไหร่เนาะ เอ ซี ยาวเท่าไหร่ เราใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสได้ ได้เลยนะคะ ฉะนั้นเราจะหา เอ ซี เนาะ เอ ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ รูท เก้า ยกกำลังสองนะคะ บวกกับ สิบสอง ยกกำลังสอง อ่ะ จะได้ เอ ซี ออกมานะคะ ก็คือ เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนาะ สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ หรือบวกกันก็ได้ สอง ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ถอดรากที่สองของ สองร้อยยี่สิบห้า ก็คือ สิบห้า เมตรนั่นเอง ฉะนั้นเราได้ความยาวหรือ delta x นะคะ จาก A ถึง C ว่ามันคือ สิบห้า เมตรนะคะ และเราจะหางานนะคะ เท่ากับ F delta x เราจะหา หา F เนาะ โดยที่งานเราทราบละว่าต้องใช้เลขนี้นะคะ อ่ะ ฉะนั้นเราจะได้ F นะคะ เท่ากับงานส่วนด้วยการกระจัดนะคะ งานคือ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ การกระจัดคือจาก A ไป C คือ สิบห้า เมตรนะคะ ได้แรงที่ใช้จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด นิวตัน ฉะนั้นข้อที่สี่นะคะ ตอบ ยี่สิบแปด นิวตัน ต่อไปนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ห้า เปิดมาหน้าถัดไป ในข้อที่ห้านะคะ ออกแรงในการทำมุม เนาะ ออกแรงในแนวที่ทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวระดับดังรูปนะคะ ถ้าลากวัตถุมวล สาม กิโลกรัมจากหยุดนิ่ง โอเค จากหยุดนิ่งนะคะ ให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นระดับที่มีความเร่ง โอเค อ่ะ เขียนก่อน อันนี้คือความเร่งจากหยุดนิ่ง U เป็นศูนย์นะคะ ลากมวล M งานของแรงลับ งานของแรงลับก็คือแรง F ตัวนี้นะคะ ที่กระทำต่อวัตถุในช่วง สิบ วินาทีแรก อ่า หา T อ่า บอก T มานะคะ ถามว่างานมีค่าเท่าใด แสดงว่าเราจะต้องหา อ่า แรง F ก่อนเนาะ การหา การหาแรง F ก่อนทำอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าการเคลื่อนที่นี้เป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร่ง ฉะนั้นมันก็จะไปตรงกับกฎข้อที่สองของนิวตันนะคะ นั่นก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ แล้วก็ เอ่อ โจทย์ โจทย์ให้ว่าแรงที่กระทำกับวัตถุนะคะ คือแรง F เนาะ ฉะนั้นมันจะมีแรงเดียวนะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องพื้นฝืดพื้นลื่นอะไร แสดงว่ามีแรง F เกิดขึ้นแรงเดียว ฉะนั้นจะได้ว่า F นะคะ เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ ซึ่ง F คืออะไรนะคะ M คือ สาม กิโลกรัมนะคะ A คือ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ฉะนั้นแรง F ที่ใช้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หก นิวตันเนาะ กับอีกอันนึงคือเราต้องหา delta x เพื่อจะหางานออกมานะคะ ฉะนั้น delta x หาได้จากสูตร delta x เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง อ่ะ หา delta x นะคะ u หยุดนิ่งเป็นศูนย์นะคะ บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง a คือสองนะคะ t คือสิบวินาที ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ สองตัดสอง สิบ สิบ ก็คือหนึ่งร้อย ฉะนั้น delta x คือหนึ่งร้อยนะคะ และเราจะได้งานของแรงลัพธ์นะคะ ที่กระทำกับวัตถุออกมาเนาะ ก็คือ W เท่ากับ F delta x นะคะ W เท่ากับ F delta x โอเค อ่ะ ฉะนั้นได้ออกมาเท่าไหร่เอ่ยนะคะ แรงลัพธ์นี้นะคะ เดลต้า x ของเรา มีทิศไปข้างหน้า นะคะ มีทิศไปข้างหน้าเนาะ ขอเขียนนิดนึงนะคะ ฉะนั้นอันนี้คือ เดลต้า x นะคะ ลากวัตถุไปนะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้ F เดลต้า x นะคะ cos สี่สิบห้า เนาะ ตามทิศนะคะ อ่ะ ฉะนั้น F คืออะไร F คือ หก นิวตันนะคะ เดลต้า x คือ หนึ่งร้อย cos สี่สิบห้า คือ รูทสองส่วนสอง นะคะ ฉะนั้นมันคือ หกร้อยหารสอง ก็คือ สามร้อย รูทสอง จูลนั่นเอง โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่หก เนาะ อ่ะ ใครตามไม่ทัน ใครตามไม่ทันก็เอ่อ สามารถกรอกลับได้นะคะ ก็อาจจะไปเร็วนิดนึงเนาะ โจทย์เรามีเยอะนะคะ มาดูข้อหกนะคะ แรง F คงตัวทั้งขนาดและทิศทาง โอเคนะคะ กระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบ จากจุด A ไปยังจุด C นะคะ โดยผ่าน B ถ้า เอ บี คือระยะ เอส หนึ่ง นะคะ บี ซี คือระยะ เอส สอง โดยที่ บี ซี นะคะทำมุมเซตากับเส้นตรง เอ บี ก็คือแนวระดับดังรูปเนาะ จงหางานทั้งหมดนะคะ ที่เกิดจากแรงคงตัวนี้แรงคงตัวก็คือแรง F นะคะ โอเค อ่ะ ฉะนั้นนะคะ เราจะหางานก่อน งานเริ่มต้นนะ ที่จาก A ไป B สมมุติครูให้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ หาได้จาก F คูณกับ เอส หนึ่ง เนาะ ถัดมา ดับเบิลยู สอง นะคะ คิดจาก A ไป B นะคะ พบว่าการกระจัดของเราเนาะ มัน เอ่อ ทำมุมเซตากับแนวระดับนะคะ ซึ่งแรงของเราคงตัวทิศทางคงตัวแรงก็จะต้องมีทิศเดิม ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ แรงออกมาคือ F คูณกับ เอส สอง และคอสด้วยมุมเซตา นะคะ ได้ งานของทั้งช่วง A มาจนถึง B และจาก B ไปจนถึง C นะคะ และเราจะได้งานทั้งหมดก็คือเอาสองอันมาบวกกันก็จะเป็น F เอส หนึ่ง บวกกับ F เอส สอง cos เซตา นะคะ หรือเขียนใหม่ก็จะได้ F เอส หนึ่ง บวก เอส สอง cos เซตานั่นเอง ได้งานทั้งหมดของแรงคงตัวนี้นะคะ โอเค อ่ะ ต่อเลยนะคะ เอา เอาเรื่องงานเนาะ เรื่องต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด หย่อนเชือกผูกติดกับวัตถุมวล M ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลงมาด้วยความเร่งคงตัว A และขนาดการกระจัดเป็น S งานเนื่องจากแรงที่คนดึงเชือกมีค่าเท่าใด โอเค สมมุติให้มีวัตถุมีมวล M นะคะ แล้วก็มีการดึงเชือกขึ้นไปให้เป็นแรงดึงเชือกแรง T เนาะ มวล M มีน้ำหนักคือ เอ็ม จี นะคะ และพบว่า หย่อนเชือกอ่ะมีมีการหย่อนเชือกเนาะหย่อนเชือกลงมาด้วยความเร่ง นะคะด้วยความเร่ง A นะคะฉะนั้นเราจะได้ ตามกฎข้อที่สองของนิวตันก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะและ ซิกมา F ของเราที่กระทำกับมวลมีสองแรงคือ T กับ เอ็ม จี ฉะนั้นมันคือ T ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะฉะนั้น T จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี ย้าย เอ็ม จี ไปนะคะเป็นบวกและ T ก็จะเท่ากับ M นะคะ เอ่อ อ๋อเดี๋ยวนะขออภัยนะคะขออภัยลบนิดนึง นะคะลบนิดนึงนะอ่ะเอาใหม่เนื่องจากว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนาะมันเป็นไปตามทิศของความเร่งนะคะนั่นก็คือมันถูกหย่อนลงเนาะฉะนั้นแรงเราจะให้แรง เอ็ม จี เป็นแรงบวกแล้วกันนะคะแล้วก็ลบด้วย T เนาะฉะนั้นจะได้ เอ็ม จี ลบ T เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะหรือเราจะได้แรง T อ่ะเท่ากับย้าย T ไปฝั่งฝั่งขวา เอ็ม เอ มาฝั่งซ้ายเราก็จะได้ เอ็ม จี บวกกับอ่ะลบค่ะขออภัยค่ะ เอ็ม จี ลบกับ เอ็ม เอ หรือ T จะมีค่าเท่ากับ M นะคะ G ลบ A เนาะและหางานของแรงดึงนะคะก็หาได้จาก T คูณกับ เดลต้า x เนาะ เดลต้า x ก็คือการกระจัดนะคะซึ่งการกระจัดของเราให้เป็น S ใช่ไหมคะ T คืออะไร T คือ M G ลบ A นะคะการกระจัดคือ S ฉะนั้นเขียนใหม่ก็จะได้อะไรออกมาจะได้ M S นะคะแล้วก็ G ลบด้วย A นะคะซึ่ง ถ้าเราดูถึงทิศทางนะคะจะเราจะเห็นว่าการกระจัดของเรามีทิศลงส่วนแรง T มีทิศขึ้นนะคะฉะนั้นเราจะได้ตรงนี้ว่ามันคือ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะทิศทางตรงข้ามดังนั้นงานนะคะจึงติดลบเนาะฉะนั้นเราจะได้งานของแรงดึงคือลบ เอ็ม เอส นะคะคูณด้วย A อ่ะ G ลบ A นะคะ โอเค อ่ะต่อไปนะคะในเรื่องของของงานนะคะอีกหนึ่งเรื่องในข้อที่แปด ในข้อที่แปดหน้าถัดไปนะคะกราฟระหว่างความอ่ากราฟความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงที่ใช้ดึงปลายสปริงนะคะกับระยะที่สปริงยืดออกเป็นดังกราฟดังรูปเนาะค่าคงตัวสปริงมีค่าเท่าใดข้อนี้ต้องการให้เราหาค่า K นั่นเองนะคะถ้างานของแรงดึงที่ทำให้สปริงมีการกระจัดเท่ากับสี่เซนติเมตรจากตำแหน่งสมดุลนะคะซึ่งมีค่าเป็นยี่สิบสี่มิลลิจูลเนาะอ่ะฉะนั้นนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะได้ว่าถ้าเราดูที่เส้นกราฟนะคะนั่นจะเห็นว่า จะเห็นว่างานเนี่ยจากกฎของฮุกเนาะ เห็นว่าแรงที่ใช้นะคะ จากกฎของฮุกเนี่ยหาได้จาก F มีค่าเท่ากับ เค เอ็กซ์ นะคะ ฉะนั้นเราจะได้ว่าตรงนี้มันคือ K และคูณด้วย x x ตรงนี้คือ สี่ เซนติเมตรเนาะ ถ้า สี่ เซนติเมตรครูเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะ มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมตร ใช่ไหมคะ ฉะนั้น K คูณกับ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ ตรงนี้คือ F ที่เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นงานในการ งานในในการงานของแรงดึงนะคะ ที่ทำให้สปริงเกิดเกิดการกระจัดขึ้นมาตรงนี้ เราสามารถหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ เนื่องจากว่า แรงที่เกิดขึ้นไม่ใช่แรงคงตัวนะคะ ฉะนั้นงานที่ได้เนี่ยเราสามารถหาได้จากแรงเฉลี่ยเนาะ หรือหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เขาให้กราฟมา เราก็เลือกที่จะหาจากพื้นที่ใต้กราฟ อ่ะ ฉะนั้นเราจะหาจากพื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟนะคะ ฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟหาได้จากพื้นที่รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง อ่ะ คูณฐานคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ จากตรงนี้นะคะ แล้วก็คูณสูง ความสูงตรงนี้ก็คือ k อ่ะ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ อ่ะ ติดไปก่อน ทีนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ใต้กราฟนั้นคืองานและเขาให้ค่าของงานมาก็คือ ยี่สิบสี่ มิลลิจูล หรือ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ กำลังลบสาม จูลนะคะ ฉะนั้นแทนค่างานได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ กำลังลบสาม อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้อะไรบ้าง อ่ะ จะได้ อ่า ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยกกำลังสองเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งหก หารสอง คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่ะ ถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เอาใหม่นะคะ ขออีกที เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนาะ มันก็คือ สี่ แล้วก็คูณ สิบ กำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วน สอง คูณกับ k อ่ะ เอางี้ก่อนเขียนง่ายๆนะคะ หรือมันก็คือ สี่ สี่ สิบหก สิบหก หารสอง ได้ แปด นะคะ คูณ สิบ กำลังลบสี่ อ่ะ เดี๋ยวจะสับสน คูณ k นะคะ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ กำลังลบสาม อ่ะ ฉะนั้นหาค่า k ออกมาค่ะ k ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ กำลังลบสาม หารด้วย แปด คูณ สิบ กำลังลบสี่ นะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร นะคะ โอเค ก็จบเรื่องของงานเนาะ จบโจทย์ของงานนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปด